สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล แนะบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม สำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่เป็นประจำ หรือต้องเดินทางไกลอยู่เป็นประจำ ผมมีสิ่งดีๆ ที่จะมาแนะนำ ผมใช้รถ ใช้ถนนมาประมาณ สามสิบ กว่าปี ใช้รถมาแล้ว ห้า คัน คันนี้ เป็นคันที่ห้า คันนี้สิบกว่าปีแล้วครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ใหญ่ๆเลย นอกจากกันชนหน้ากันชนหลัง สเกิร์ต ข้างๆ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแรงๆเลย สิ่งที่ผมปฏิบัติอยู่เป็นประจำ นอกจากการเช็ค น้ำน้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่แล้ว สิ่งที่ผมไม่เคยขาดเลย ก่อนที่จะขับรถ นั่นคือการภาวนาพระคาถาบทหนึ่ง ซึ่งผมได้มา ตอนสมัยที่ผมซื้อรถคันนี้ใหม่ๆ และผมไป ให้เขาเจิม ผมไปได้หลวงพ่อ วัดบางรักใหญ่ ท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านเจิมให้ ท่านเจิมให้ดีมาก ผมไม่เคยเกิด อุบัติเหตุหรือ สิ่งอะไรที่ เลวร้าย ตลอดการเดินทางเลย ผมจึงอยากจะนำมาเผยแพร่พระคาถาบทนี้ให้กับทุกๆท่าน คาถานี้ไม่ยากเลยครับ ให้ท่องนะโมสามจบ ตัวพระคาถาให้กล่าวดังนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ อีกอย่างหนึ่งหลังจากสวดพระคาถา บทนี้แล้ว ท่านนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือหลวงพ่อองค์ไหน ก็ขอให้กล่าวอาราธนาเพื่อมาให้คุ้มครองเราด้วย โดยกล่าว ดังนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอบารมีหลวงปู่ทวด สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หลวงพ่อสด หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อปาน หลวงปู่ท่อน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระพิฆเนศ ท้าวเวสสุวรรณ แม่นางกวัก แม่ยานาง ขอให้คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุ อุบัติภัยต่างๆ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคปัญหาใดๆ แคล้วคลาดปลอดภัยจาก สรรพสิ่งเลวร้ายทั้งปวง ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ด้วยเถิด แค่นี้ครับ จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ ไปได้เลยครับ ผมยืนยัน ท่านจะปลอดภัย แคล้วคลาด กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในรถผมเหรอครับ มีไม่เยอะ หน้ารถผมเนี่ยมีหลวงพ่อคูณอยู่องค์เดียว ผมให้ดูครับ นี่ครับ หลวงพ่อคูณ องค์นี้ผมได้มาตั้งแต่ หลวงพ่อคูณยังมีชีวิตอยู่อ่ะ อย่างน้อยๆเนี่ย อยู่บนรถผมเนี่ยมา ไม่ต่ำกว่า สามสี่ คันแล้วนะ เท่าที่จำได้ อยู่คันนี้มาสิบกว่าปีแล้ว ท่านช่วยนะไม่เคยเกิด อะไร หนักหนาสาหัสสากรรจ์เลย ผมเดินทางไป หัวเห็ดเจ็ดย่านน้ำ ไปตรวจงาน ทุกที่ ทั้งต่างจังหวัด หลายๆจังหวัด เดินทางทุกวัน ตรวจหน้างานทุกวัน ประชุมตรวจ การจ้างตามหน่วยงานเนี่ย บ่อยมาก แทบจะทุกวัน ผมก็ได้เนี่ยแหละครับหลวงพ่อคูณ อีกสิ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูครับ ขาดไม่ได้จริงๆสำหรับคนที่เดินทางบ่อย นี่ครับ ยันท้าวเวสสุวรรณ คุ้มครองภูตผีปีศาจ สิ่งเลวร้ายที่เรามองไม่เห็น ในระหว่างการเดินทาง ไปสถานที่ไกลๆหรือสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยย่อมมีสิ่งลี้ลับ ภูตผีสิ่งที่เรามองไม่เห็น อยู่ตลอดการเดินทาง สิ่งนี้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยครับ ช่วยได้ ผมได้ประสบการณ์ มีพยันนี้ เยอะมาก วันหลังผมเล่าให้ฟัง แต่ในรถควรจะมีติดไว้นี้ด้วยนะครับ รับรอง ไม่มีสิ่งอะไรที่จะมา รบกวนท่านได้ นะครับ อันนี้เป็นของวัดสุทัศน์นะครับ ขอให้ทุกๆท่าน เก็บไว้ท่องนะครับ เก็บไว้ใช้ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดตลอดการเดินทางทุกๆที่ที่เดินทางไป จะใกล้หรือไกล ยิ่งช่วงหน้าเทศกาล มีผู้ใช้รถใช้ถนนมาก ขอให้ระมัดระวังแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณและสวัสดี